ขายแล้วครับดีกว่าเขา แบบนี้อีก สวัสดีครับผม ก็มาเบิ่งรถปู่ดำครับ ปิดตำนาน ปิดตำนานเจ้าหน้ายักษ์ <laughs> ปิดตำนานทีมงานป๋าเหลาหนึ่งขั้นครับ เรือ เขาสิมาเอาตัวนี้ เขามาเบิ่งเมื่อเช้าครับติดมัดจำ เขาสิมาเอาแล้ว เจ โอ แปด ซี เรียบร้อยครับติดมัดจำแล้วรถปู่ดำจากคนทางไหนบุหมูเช้ามาเบิ่งครับว่าถ้าเขามือเขาสิมาเอามาเอามือใดบุ สวยๆนะทุกคนรถคันนี้เจ้าของขับเอง ไม่เคยจ้างลูกน้องขับครับก็สิ ดูดีหน่อย นะครับ สวย ใส่หินเรื่องแบกเรื่องใส่ลายบ่ต้องห่วงครับแหนบเนิบจัดส่งให้ไม่เรียบร้อย ยางนี่ ดู บึ้งแหนบ แหนบครับแหนบสวยๆภายใน แม่นบ่ล่ะ ภายในแผงประตูสวยครับ รถงามนะครับรถเจ้าของขับเองครับก็สิ แจ่มๆเลย ก็เอ้ย ขายครับขายแล้วติดมัดจำแล้ว ของเดิม ทั้งที่ฟรี ผมมีผุนะครับ แหนบนี่จัดให้ตลอด ไม่ต้องห่วงเอาไปเล่นดินซ้ำที่เล่นดินครับโอ้ยใส่จนลืมครับสภาพนี้ หกแสนกว่าบาท แต่ว่าก็ คือจังหวะล่ะครับ หารถใส่ช่วงนี้มันอยากหายากแน่หน่อยเพราะว่าช่วงหนางานครับ ท้าย อ้าว อ้าวไม่เห็นคนทองอยู่นี่อีกบาทนี่ เออเสียบทแล้วโทรมาย่ำคนมันนี่ไหม โทรศัพท์อีกหนึ่งว่างอยู่เดี๋ยวค่อยโทรกลับ ฝาข้างสวยครับ ถังน้ำมัน ตัวฝั่งนี้ แอร์เย็น ไฟเก๋งติดพอมาประตูฝั่งนี้ ติดมัดจำ ขายอีกหนึ่งคัน กะ ที่แกอยากขายเพราะว่าเห็นว่าเมื่อก่อนนะครับว่า อยากทำเป็นแบบกระบอกดำใหญ่ นี่นี่อยากเฮ็ดเป็นดำแบบนี้ครับ ให้มันดูแข็งแรงหน่อยเพราะว่าส่วนมากเพิ่นจะเอาไปเล่นหินครับ เล่นหินใส่หลายแล้วเวลานั้นก็เทแบบหยอดหยอดมันก็ต้องกระชากแล้วเวลาหินเหลือหลายๆอันมันค่อนข้างที่จะอันตรายครับนี่เพิ่นอยากได้กระบอกดำใหญ่แบบนี้ครับ ก็เลยว่าทำท่าว่าขายครับ เขาซื้ออีหลีครับ แกอยากได้ดำแบบเนี้ยต่อไม้ให้มันขาดำขาหยังมันแข็งแรงนะครับ ก็เลยว่าถ้าขายว่าได้แกก็จะไปเปลี่ยนกระบอกดำนะครับ ก็เพิ่นว่าสิมาเอาแต่ว่าก็หารถท่านใดครับ คันนี้ก็รถป๋าครับ รถป๋าเราขี่จั่งซี้แหละเราแอร์บ่มีกันชนก็บ่มี นี่รถป๋าครับ ป๋าขับเองต้องแบบนี้ ขับจนปวดหัวแล้วครับคันนี้ <laughs> แอร์เย็นแห้ง ไฟถ่ายก็ท่านมีของคุณก็ท่านใส่ครับ ก็เลย ว่าขายก็ขายครับคันนึง นอนหลับบ่เนาะเจ้าของรถ ฮะผู้ดำนอนหลับบ่นี่
สงสัยอยู่เด้อ
สงสัยอยู่ <laughs> เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดเบรกมือ
ไผ
ผู้ดำเฮ็ดหยังมื้อเช้าถอดเบรกมือเฮ็ดเบรกมือ
ซื้อเบรกมือมาไทย
โอ้ซื้อเบรกมือใส่แล้ว
เออ
เบรกอยู่ยัง
อยู่เลยเนาะ ซื้อเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว
นี่ซื้อผ้าเบรกมาใส่ปุ๊บเขาซื้อเลย เมื่อวานยังแล่นดินอยู่ครับ เมื่อวานก็มีเจ้าหนึ่งจาก
ไม่เนาะ
จากชัยนาท อันนี้ผ้าเบรกเท่าไหร่นี่ นี่ผ้าเบรก
เป็นยังไง
ซื้อจะมาจากบัตร
คู่สี่ร้อยห้าสิบครบชุดมาเลย
อ่า
ขึ้นขาหนึ่ง
ใส่ผ้าเบรกไม่เขาซื้อเลยครับเมื่อวานผ้าเบรกเก่าเขาเลยบ่ซื้อ <laughs> ผ้าเบรกเบรกมือมันเก่า
ลืมลืมเอาลงเนาะ ถอดออกมาแล้วว่า
อันนี้ดึงหัวซักแล้วมั้นี่
ใส่ เหยียบบนตีนอะไรบ่แรงเลย
เหยียบบ่แล่นเลย เขานัดมือมาเอายังนี่
ท่านหูเลย
บ่ทันรู้แต่ว่ามัดจำไว้แล้ว
โมหูทำนะไปมัวแต่เขาไปเสืออะไรอยู่
อ๋อเขาคุยกับทางนี้เอง โอ้เจ้าของรถแบบใดดอกบ่เบิ่งบ่คุยกับลูกค้านี่แหมให้คนอื่นคุยนำคันแม่นข้อยก็ บวกอีกสามหมื่น
พี่ ไปหอบคนใช่มัน
ไปเฮ็ดหยัง
ก็ไปซื้ออันนี้แหละเขากำลังโทรมาเขาไปเมืองรถเนี่ยอยู่เฮือนบ่บ่อยู่แล้ว
อ๋อ
อู้หอนเนาะ
นอนบ่หลับแท้ผู้ดำเจ้า
สีแดงใส่ดีนะ
เอ้ารถมันเป็นหยังเนาะรถมันก็ดีดีอยู่เนาะ สงสัยสิได้ขับคันนี้เด้อผู้ดำ <laughs> ว่าแม่นบ่
โอ้ยว่ะ
โอ้ยสงสัยได้ขับบักล็อกกี้นี่เด้อว่าขายรถเจ้าของถิ่มไหมรับจ้างขับให้เราแล้วเรา
รับจ้างครับเป็นลูกน้องเขาดีกว่าเนาะ
เออเป็นลูกน้องเขาดีกว่า ควรแต่ว่ามีหลายคันอยู่ครับรถเกรดก็มีรถน้ำก็มีรถบดก็มี ขับคันไหนก็ขับ เรียบร้อย